กินข้าวด้วยกันครับ เออ มาเถิบมามั่งแต่ กินคนเดียวเหมือนกันนะ เพียสด มาช้อนให้พ่อบ้าง กินข้าวด้วยกันครับนี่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  นี่
ห้าสี่สิบห้าบาท
นี่อันนั้นอะไรนะหมูหมูหมูกระเทียมไข่ดาว
หมูทอด
ต้มจืดเต้าหู้พริกไทย
ถ้าจริงนะใช่นะนะ
แล้วก็นี่
เมื่อกับเธอเล่นแล้วหนู ปั่นจักรยานหนูจะเคยจะโดนมันกัด ดีหนูปั่นจักรยานทัน
เบียร์ก็จะไปเกาะรั้วบ้านเขาห้ามนะ
หนูเคยแล้วหนูเคยไปดู
<laughs> สวย
พี่หนูเคยไปดูบ้านพี่ด้วย แล้วก็เจอหมาแล้วหนูก็ไม่ไปอีกเลย
เคยไปบ้าน
พันเดียวกับเราปะ
เจอหมาแล้วก็ไม่ไป
อืม อุ้ย
ของเราบูลลี่เหรอ
พิกบู ของเขาบู
และดุปะ
ของของเราพิกบูของเราอยู่กว่า
ของหนูดุกว่า
อืม สวัสดีครับกินข้าวด้วยกันครับ
แต่หน้าเหมือนพิทบูใช่
ให้กินข้าว
อ๋อ ระแวงใช่ไหม
กินด้วยกันครับผมสวัสดีครับสวัสดี สวัสดีทุกตา สวัสดีห้าสิบท่านด้วยนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีครับสวัสดี
โอ้ทักก็ไม่ได้
โอ้จะเอาเรื่องเลยนะ
ทักไม่ได้ ซื้อไส้กรอกให้แม่ก่อน
มารักนายสวัสดีครับกินข้าวด้วยกัน อันนี้ผัดพริกแกงหนู
ทำไมเขาต้องเอาไปด้วย
หืม อ๋อ
โอ้ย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  จับได้เนาะ ตอนเย็นจะอยู่ตรงโน้นก่อน บ่ายอะบ่ายอะจะอยู่วันอาทิตย์
มันเอาเรื่องนะ
โอ้เรียปากแม่เดิน
มันเอาเรื่องเลยนะ
มันอยากกินกาแฟเย็น
อ๋อเหรอ
จะกินกาแฟ มันจะกินกาแฟเย็นโหวันนั้นนะ แบบกระโดดเข้ามาเกือบถึงแก้วกาแฟเย็นตกใจ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับกินข้าวด้วยกัน วันนี้เล่นที่
โลอันนั้นมันอันนั้น
สามโคก
ปาหนูปลีอันนั้นมันบูลลี่มันไม่ใช่พิกบูของหนูเลี้ยงพิกบูจะตายไปแล้วมันแก่ ของหนูดุกว่า ไอ้เบนเคยไปกัดหมาซอยแปดพิกบูหมาหนู
สวัสดีครับผมก่อน
ไปนะครับ
สวัสดีครับกินข้าวด้วยกันนภัสสรกระแตหนูอยู่ไหน
มาใส่พิษ คนนั้นร้องดีกว่า ที่หนูฟังอะ
อืม กินด้วยกันครับ
เอานั้นนะครับ
วันนี้ก็เล่นอยู่ปทุมนะครับสามโคก ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะใช่นะปทุมครับอยู่ไหนตอนนี้อยู่อยุธยาหนู อยู่อยุธยา ไอ้ไอ้แต่หนูอยู่ไหนวะใส่แมสด้วยนะเว้ยนภัสสร อยู่บ้านอืม
อยู่บ้านเหงาเหงาอยากโดนหลอกกระบาล
แม่อ้อย แม่อ้อยสวัสดีแม่จิ๋มสวัสดีแม่จิ๋มเหนียวก่อน
มันจิ๋มเหนียว
จิ๋มเหนียวเคี้ยวนาน
เคี้ยวไม่นาน
นี่กินใหญ่เลยอร่อยไหมโนเกียป้าจิ๋มบอก
อร่อยครับ
เอาเดี๋ยวหกอีกอะโนเกียทำอะไรไม่ค่อยมันสถานเลยว่ะนี่วางนี่ดู ชอบทำอะไรให้เราทำตามต่อตลอดอ่ะ เหมือนถ้ากินข้าวก็ต้องเราต้องคอยล้างจานให้ วันนี้แม่หาเรื่องให้ซะงั้นเอาหมาลงน้ำนะโถ อาบน้ำซะตั้งนานแล้วแล้วกว่าจะแห้งขนมันหนานะ วันนี้จะมีไลฟ์สดไหมไม่มีครับไลฟ์สดนะหยุดหยุดยาวเลยครับ หยุดยาวมากๆเลยแม้แต่ส่วนบุคคลก็ห้ามไลฟ์ด้วยนะครับ บนเวทีส่วนบุคคลก็ห้ามไลฟ์นอกจากมาไลฟ์อย่างผมอย่างเงี้ยเนี่ยเราอยู่บ้านเราแล้วก็มาไลฟ์เอามาไลฟ์ไลฟ์ชนะพาแม่นุ้ยสวัสดี อยากดูอยากอย่าดุลูกหนูเฮ้ยไม่ดุไม่ได้วะ
คือใคร
นี่ไง พี่ชนะพาเนี่ย
ใครอ่ะพี่นุ้ย
เอฟ ซี เอฟ ซี อยู่ที่นครสวรรค์อยู่ที่ พิจิตร
พี่จิตรเลย
อืม
ครับสวัสดีครับ
ใช่มั้งพ่อน่าจะจำไม่ผิดนะ <laughs>
ว่าดูที่ไหลร้อนยัง
อะไรอ่ะ
น้อง โอ้
นี่พริกไทยคุณนะเผ็ดกว่ายิ่งกับข้าวฉันอีกโอ้โห
กลัวเผ็ดอ่ะ
มันจะเผ็ดพริกไทยคุณนั่นแหละ ใส่พริกไทยทีเป็นขวดนะ อืม <coughs> อ่ะไม่เผ็ดแล้วกิน กินให้หมดด้วย
หนูขอแป๊บนึงนะ
ทำไมอ่ะ
แบบเอาอย่างนี้ง่ายๆเลยครับ เราจะไล่ได้แค่อยู่บ้านแล้วก็มากินข้าวแบบนี้แต่ว่าถ้าเราแต่งตัวลิเกแล้วเล่นลิเกอะไรเงี้ยไล่ไม่ได้เลย ใช่ไหมครับ
เพราะมันเป็นแหล่งชุมนุมครับเขาก็ไม่อยากให้เราไลฟ์สดนะครับกินข้าวด้วยกันใครได้ดูรายการสตางค์สตองยังครับผมได้แชร์ให้ไปแล้วหน้าเฟซนะครับ สำหรับน้องโนเกีย เราก็จะมาคุยกันแบบนี้มากขึ้นหน่อยเนาะ
ไม่เผ็ดเลยอะ
เพราะตอนเย็นเราก็ไม่ได้คุยกันแล้วหน้าเวทีก็ไม่ได้คุยหลังเวทีก็ไม่ได้คุยแล้วนะครับ
ไม่เผ็ดเลยพ่อ
หืม
ไม่เผ็ดเลย
เพราะว่า โควิดมันระบาดเกินไปอ่ะ แล้วกลุ่มเรามันกลุ่มใหญ่ ศรรามเล่นที่ไหนคนดูโอ้โหเยอะแยะมาก ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ท่านที่เขาเข้มงวดเห็นเนี่ยเขาอาจจะสั่งหยุดสั่งงดได้เลยนะครับตอนนี้พวกผมก็จะลำบากแล้วนะครับ งานไม่มีอีกแล้วเสร็จเลย นะครับ กินข้าวด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณเจ็ดสิบเจ็ดท่านแปดสิบท่านด้วยขอบคุณแม่อ้อย ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่เข้ามาคุยกันคิดถึงนะ ไม่ได้คุยก็คิดถึงไม่ได้ให้ดูลิเกก็เป็นห่วงเหงาอะไรเงี้ย อืม อันนี้นะครับ พ่อ พ่อทำมาให้กิน ผัดหนูอ่ะผัดหนูพ่อทำอีกหนูยังไม่หมดใช่ป่ะ พ่อก็จะใส่กล่องมาให้ครับ แล้วก็เอามาให้ร้านแม่ข้างบ้าน ร้านข้างบ้านเราเลยติดในหมู่บ้านครับ มาผัดแบบคลุกให้กินก็อร่อยดีไปอีกอย่างหนึ่งแล้วโนเกียก็มากินหมูไข่ดาวต้มจืดเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยครับ วันนี้ก็วันพ่อแล้วเราได้กราบพ่อกันหรือยังได้ขอตังค์พ่อกันหรือยังนะครับ
เอามาเลยพันหนึ่ง
<laughs> เป็นไงเป็นไงลูกผมเป็นไง อ่าทันนะ แม่พูดยังไม่ทันขาดคำเลย นะครับ เราต้องให้พ่อไม่ให้พ่อขอพ่อเว้ย ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้เคยกราบพ่อเลยเนี่ยตนดื้ออย่างเดียวนะครับเช้ามาก็ดื้อจับหมาเหวี่ยงลงน้ำอย่างนี้โอ้โหเหนื่อยเลยแล้วนี่พอเขาตื่นนะป้าเอ้ยเขาเรียกหนูเป็นสิบสิบรอบ
ทำไมอ่ะอยากนอน
หนูเข้าในครัวก็เรียก
เพราะว่าพ่อจะนอนพ่อยังไม่ได้ตื่น
เรียกอย่างนั้นแหละเรียกขอให้รู้ว่าอยู่
ติดพ่อ
โอ้โหเรียกจนที่แบบโอ้นอนไม่ได้แล้วเราต้องตื่นละ
เออต้องลุกละ
นอนไม่ได้แล้ว
จะแอบงีบแอบเอนอะไรก็ไม่ได้เงี้ย
ไม่ได้เลย โอ้ รู้สึกยิ่งโตนี่ยิ่งเรียกโอ้โหเรียก
นะครับจะไม่ดื้อจะไม่ซนแต่จะเรียกตลอด
อืม อืม <laughs> มันได้ยินมา แม่ถอทอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันสวัสดีครับหนึ่งร้อยท่านเลย
แปดสิบแปดคนหนึ่ง
อุ้ยเก้าสิบเมื่อกี้ยังได้อยู่เลย
เก้าสิบสอง
อืม อย่าให้เขาตื่นก่อนนะครับถ้าเขาตื่นก่อนเราต้องทำใจนะครับ ถ้าถ้าเกิดเขาตื่นก่อนนี่เราเตรียมตัวได้เลยว่าโอเค ความเราไม่สะดวกของเราจะมาเยือนละ เรียกโอ้โหเรียกจนที่แบบ แม้แต่เข้าห้องน้ำอะนอนก็โอ้โหเจ้าพระคุณเนอะ แล้วเรียกก็ไม่พูดอะไรด้วยนะป้านะ เรียกแม่มอยู่นะ เราก็
เรียกไปกัน
เรียกทำไมลูกนิ่งอ่าเราก็เออไม่มีอะไรเว้ยจะหลับซะหน่อยเอาอีกแล้ว เรียกดูกัน
เรียกเพื่อให้รู้ว่าพ่ออยู่กับหนู
ส่งมาให้ยายมั่งโนเกีย
อืม
กลัวพ่อไม่อยู่
พ่อจะไปไหนอะพ่อก็อยู่กับหนูตลอด
ก็ก็หนูเคยนอนอยู่ดีๆตื่นมาพ่อไปไหนไม่รู้ หนูร้องไห้
นอกจากไปไหนอ่ะ
ก็ตอนนั้นที่พ่อเอามอเตอร์ไซค์ไปทำอ่ะแล้วพ่อ
มาซื้อกับข้าวเนี่ย
ไม่แต่พ่อไม่ไม่พ่อบอกพ่อเอามอเตอร์ไซค์ไปทำ
ก็คงไม่ไปไหนป่ะ
แล้ว
ทีหลังนะหนูก็โน้ตใส่กระดาษเลย
แล้วพ่อก็ไม่บอกหนู
<laughs>
แล้วหนูตื่นมาหนูเรียกพ่อไม่ขานเลยหนูเรียกรอบบ้านเลย
ตื่นขึ้น
จนหนูร้องไห้แล้วแล้วพี่ข้างบ้านเขาออกมาพอดีหนูถามพี่ครับเห็นพ่อหนูไหมครับ
อืม แล้วเขาว่าไง
บอก พ่อออกไปข้างนอก และและหนูปั่นจักรยานออกไปหาด้วย หาไม่เจอ
เกียร์ก็อยู่ในบ้านนั่นแหละจะปั่นไปไหนอะ
หนูเหงาหนูไม่มีหมาอยู่เป็นเพื่อน ไอ้โชคก็ออกไปเล่น
เอากินข้าวท่านเดี๋ยวเราจะต้องไปปทุม
วัดอะไรเนี่ยปทุมอะ
วัดปทุมธานี
บ้าบอวัดอะไรกับอ่างแก้วอะไรไม่รู้
สาม เหรอ
แล้วใส่พริกไทยแล้วเผ็ดใช่ไหมป้าเออหนูยังกินเผ็ดแล้วเขากินยังไงได้เนี่ยแล้วตีแต่ทีของเราเขาบอกเขาเผ็ดอ่ะนั่นน่ะงงจังเลยเนี่ย
อ้าว ที่พริกกินไม่ได้ พริกไทยเนี่ยมันทั้งเผ็ดทั้งร้อน
ทั้งเผ็ดทั้งร้อนใช่
ไม่เข้าใจเลยจริง
อืม
มนุษย์มนา
เนี่ยดูแล้วซดได้ด้วยนะ
<laughs> เกียร์โตขึ้นหล่อมากครับขอบคุณครับก่อนกินข้าวด้วยกันครับตอนนี้ร้านอาหารก็ข้างๆบ้านเลยติดหลังหลังบ้านเราเลยนะครับไม่ได้ไกล โนเกียก็จะมาเชื่อบ่อย มาเชื่อมั่งบางทีหิวน้ำก็ไปเล่นที่ไหนมาก็ไม่รู้ ก็มากินกันอยู่ที่เนี่ยครับ
เอ้ย
อืม มีมุกตลอด
หนูเคยนะหนูเคยจะกระโดดอันนี้
ช่วงนี้งดไลฟ์สดทุกงานเลยใช่ไหมครับใช่ครับ
ยกเว้นอนุญาตครับ
ผมคิดว่าประมาณสองเดือนนะ ผมคิดว่านะหยุดไลฟ์สดประมาณสองเดือนเพราะว่าโควิดมันมาแรง
สองอาทิตย์
แล้วเขาผู้หลักผู้ใหญ่เขากลัวว่าเพราะแหล่งเรามันแหล่งชุมนุม
ๆมีหมูทอดด้วยของโนเกียหมูทอด
เยอะเลย
ฮะ
สวัสดีพี่แอมป่ะแอมหรือแอนนะ
ไข่ดาวอะ
คาเจีย
อ่ะ คือแอล
ครับ
สวัสดีหนู มันเย็นละกัน แบบนี้ต้องไปหน้าเวทีซะแล้วใช่นะครับใครอยากดูต้องมาหน้าเวทีนะครับช่วงนี้แต่ก็ต้องเอาแมสมาด้วยนะ พกแมสพกเจลมาล้างมือหรือไทยรัฐหรือไทยรัฐสวัสดีครับ
รีบดูครับทุกคน แต่ก่อนพวกลิเกลงไปจากธงไม่ต้องใส่แมสเดี๋ยวนี้พวกลิเกลงไปจากธงใส่แมสกันหมดเลยครับ แต่แบบนี้พ่อหนูก็ไม่ให้ลงไปแกะกรงแล้ว
ตอนนี้ก็ไม่ได้ให้โนเกียลงไปนะครับ ปลามะนาวนู่นแม่ต่อท่อบอกกินปลามะนาวเปล่า เอาเปล่า เอาแหละ
อยากกินปลานึ่งมะนาว อะ
ฮัลโหลแม่
แต่มันไม่ใช่นึ่งไง เป็น
อืม
ปลามะนาว อยากกินปลานึ่งมะนาว
อืม อืม แม่ต่อท่อพูดผิด
อืม
กับข้าวคนละอย่างกันอืม
เอาหมูออกไปบ้าง
ใช่ใช่ ก็บอกป้าเขาแล้วถามไม่ต้องให้หมูเยอะขนาดนี้ ให้หมูที่เป็นครึ่งขีดสองขีดสามขีด สวัสดีนู่นบ้านพี่เขาอยู่จันทบุรีได้ดูอีกทีคง ปีหน้าแน่ๆเลยน่าจะได้ครับหนู เพราะว่า ตอนนี้มันระบาดไปทั่วแล้วก็แบบนี้เนาะมันน่ากลัว แล้วพวกผมก็ต้องกลัวด้วยเพราะว่าถ้าโดนงดงานเนี่ย ทุกอย่างเสร็จจบหมดเลยนะ
ทุกคนจะไม่มีตังค์
ใน
ยกเว้นทุก
เพราะทุกวันนี้ก็หาเช้ากินค่ำอยู่แล้ว
ถ้า ถ้าถ้าหาข้าวกินเช้าอ่ะจะเป็นยังไง
โอ้อยู่จันทบุรีเลย ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี จันทบุรีด้วย ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ หนูใส่พริกไทยเยอะมากอ่ะ
ไม่เผ็ดนะ
เผ็ดว่ะ
หวานก็ตาย
หวานจะตาย ขอบคุณทุกคนนะครับคิดถึงคิดถึงนี่ไงที่ป้าป้าไทยบอกว่าคิดถึง เอ็น ยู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  นี่
ว่ากินเป็นแต่กะเพรารวมมิตรนะ
ปลานึ่งมะนาวแม่แม่ต่อทอ
ไม่เอาจะกินปลานะปลามะนาว
นี่
วันนี้ไปทำงานป่ะเนี่ย มีมีมั่งแล้วนะของธรรมดา
อืม